สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า My Cloud Home Duo นะครับของ WD นะครับ นี่นะตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด4 เทราไบต์นะครับผมนะครับ เจ้า My Cloud Home เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะจะมีรุ่นที่เป็น Home ธรรมดาก็คือจะเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะเป็น2กิก4กิก6กิก8กิก12กิกอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมาจะเป็นMy Cloud Home Duo นะคำว่า Duo ข้างหลังก็คือจะมี2 bay นะครับ2 bay ก็คือจะมีช่องใส่ฮาร์ดดิสก์2ช่องนะครับอย่างตัวเนี้ยของผมเป็น4เทราไบต์นะครับจะมีฮาร์ดดิสก์ที่เป็น2เทราไบต์2ลูกนะครับผมนะอยู่ในเครื่องนี้นะครับผมนะครับจะทำงานกันได้ทั้งหมด2โหมดนะก็คือเป็น RAID 0แล้วก็ RAID 1นะครับผมนะครับหรือว่าเป็นแบบ ต่อ2เทราไบต์มาต่อเข้าด้วยกันเป็นรวมกันนะครับเป็น4เทราไบต์กับอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบ mirror หรือว่าเป็นแบบ RAID 1นะครับ RAID 1เนี่ยนะครับจะทำงาน เขียนพร้อมกันเลย2ลูกนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เบื้องต้นนะว่ามันดีกว่าเจ้าที่เป็น My Cloud Home ธรรมดายังไงนะครับผมนะครับโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามchannel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ครับในส่วนของเจ้าตัว My Cloud Home Duo เนี่ยนะครับผมซื้อมาเนี่ยใช้ในการแก้ปัญหา ในการจัดการข้อมูลแล้วก็รูปภาพนะครับอย่างเช่นผมมีiPhone ผมมี เครื่อง Galaxy Note ผมมี iPad ผมมีอะไรเงี้ยคือรูปเนี่ยมันจะต้องเก็บ ใน Cloud ของiCloud อันเดียว นะครับหรือว่าเก็บในเครื่องเครื่องเดียวนะซึ่งมันไม่สามารถไปแชร์ให้กับเครื่องอื่นได้แล้วเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราต้องคอยมาส่งไฟล์สลับไปสลับมาแล้วผมทำงานถ่ายรูปนะครับทำคอนเทนต์หรือว่าส่งไฟล์อะไรเนี่ยเวลาเราส่งข้ามดีไวซ์มันต้องใช้แฟลชไดรฟ์หรือว่าใช้ต่อคอมเป็นสื่อกลางอะไรมันดูวุ่นวายแล้วก็ช้านะครับผมก็เลยตัดสินใจไป สั่งเจ้าตัวนี้มาใช้นะครับเป็น Cloud ส่วนตัวนะครับขนาด4เทราไบต์คือรุ่นนี้มันจะมีตั้งแต่4เทราไบต์นะแล้วก็เป็น6เทราไบต์นะครับก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์3เท2ลูกนะครับแล้วก็จะเป็น8แล้วก็เป็น12นะครับทุกๆขนาดที่ขยับขึ้นไปเนี่ยจะต้องถูกหาร2อย่างเช่นถ้าเป็น12เทราไบต์เนี่ยนะครับก็จะมีฮาร์ดดิสก์6เทราไบต์2ลูกนะครับเพราะว่าเจ้ารุ่นนี้มันสามารถทำได้2โหมดนะครับเป็นโหมด RAID 0กับ RAID 1นะครับผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของ RAID ก่อนนะครับผมว่าทำไมผมถึงซื้อเป็นตัวนี้นะครับผมนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของ RAID นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมนะครับRAID นะครับมันจะมี2แบบนะครับตอนนี้นะที่เราใช้ตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะมีทั้งหมด RAID 0 RAID 1 RAID 5 RAID 10นะครับผมนะครับซึ่งเจ้าเครื่องรุ่นนี้นะครับจะใช้งานได้แค่2โหมดก็คือเป็น RAID 0กับ RAID 1นะครับแล้วก็เจ้าตัวที่เป็น My Cloud Home ธรรมดาเนี่ยจะใช้อยู่ใน RAID 0นะครับผมนะครับทีนี้ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับที่เป็น RAID 0ก็คือ1เลยนะครับมันจะไว อ่านเขียนไวนะครับผมนะครับแต่ข้อเสียคือมันจะไม่ค่อยปลอดภัยในกรณีที่ถ้าไฟตกไฟดับหรือไฟกระชากบ่อยๆเนี่ยแล้วฮาร์ดดิสก์เกิดเสียนะครับข้อมูลที่เราเคยเก็บไว้เนี่ยมันจะหายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ RAID 0นะหรือว่าจะเป็น My Cloud Home ธรรมดานะที่ไม่มีคำว่า Duo ต่อท้ายหรือว่าที่ไม่ได้ใช้เครื่องที่เป็น2 bay นะตัวนั้นจะเป็น1 bay นะครับผมจะอยู่ในเครื่องเลยไม่สามารถถอดฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ ส่วนสำหรับรุ่นนี้นะที่ผมเลือกเนี่ยเพราะว่าผมคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับทีนี้เวลาที่ผมใช้เนี่ยอย่าง4เทเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ความจุเต็ม4เทนะครับเพราะว่าถ้าผมเปิดในโหมดของ RAID 1 RAID 1เนี่ยก็คือเป็นโหมด mirror นะข้อมูลเนี่ยมันจะเขียนพร้อมกันครับฮาร์ดดิสก์2ตัวเนี่ยสมมติผมส่งรูปไปรูปนึงเนี่ยมันจะเขียนลงทั้ง2รูป เขียนรูปนี้ลงทั้ง2ตัวเลยนะครับฮาร์ดดิสก์ทั้ง2ตัวเลยนะครับก็เจ้า2ตัวนี้นะครับจาก4เทเนี่ยมันคือลูกละ2เทใช่ไหมไอ้2เทเนี่ยมันจะเขียนพร้อมกันนะครับเพราะผมสั่งให้เขาทำงานอยู่ในที่โหมด1หรือว่าในโหมด RAID 1นะครับผมเพราะว่าผมสั่งงานให้เขาทำงานอยู่ใน RAID 1นะเขาก็จะเขียนพร้อมกันเลยฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับผมนะครับแต่ถ้าผมเซตให้เป็น RAID 0เนี่ยความจุจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4กิกนะครับแต่ความปลอดภัยมันจะไม่มีนะเพราะว่าถ้าเกิดไฟดับไฟตกแล้วฮาร์ดดิสก์ตัวใดตัวหนึ่งเสียปุ๊บเนี่ยไอข้อมูลส่วนที่มันต่อกันอยู่เนี่ยคือข้อมูลอ่ะมันจะไม่ได้จัดเรียงแบบว่า2เทแรกไปเก็บชุดเดียวกันหมดมันจะสลับเปะปะกันไปหมดเลยนะครับทีนี้เวลาถ้ามันเสียเนี่ย มันก็จะเสียหายข้อมูลหายไปเลยนะครับถ้าเราใช้ในโหมดของ RAID 0นะครับมันก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความเร็วถ้าเป็น RAID 0เนาะแต่ถ้าเป็น RAID 1เนี่ย RAID 1เนี่ยครับผมถ้าอ่านเนี่ยจะเร็วพอกันนะแต่มันจะช้าที่เขียนครับ เขียนเนี่ยมันจะช้ากว่าเพราะว่ามันต้องทำการส่งข้อมูลอันเดียวปุ๊บแล้วมันต้องไปเขียนฮาร์ดดิสก์2ลูกพร้อมกันนะครับผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียเขาเรียกอะไรดีเป็นข้อด้อยแล้วกันเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยผมสั่งมา4เทนะครับมันจะมีฮาร์ดดิสก์2เทราไบต์2ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่ผมจะใช้ได้4เทกลับกลายเป็นว่าผมใช้ได้แค่2เทราไบต์นะครับเพราะว่ามันเอา2ฮาร์ดดิสก์เนี่ยมาแบ่งออกแล้วก็ไปเขียนพร้อมกันนะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีข้อเสียนะแต่ที่ผมเลือกอันเนี้ยหนึ่งเลยคือเรื่องในความปลอดภัยของข้อมูลของผมนะครับผมเลยเลือกเป็น ใช้ในโหมดของ RAID 1หรือว่าโหมด mirror นะครับผมก็เลยไปสั่งตัวที่เป็นดูโอมานะครับข้างในเขาก็จะมีฮาร์ดดิสก์2ตัวเป็น2 bay นะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็มีรับประกันศูนย์ให้2ปีนะอันนี้ผมซื้อเครื่องศูนย์มานะครับประกัน2ปีแล้วก็ มีโปรแกรมเล่นง่ายนะครับก็จะมีโปรแกรมมีแอปให้นะครับสามารถ backup เจ้าตัวข้อมูลรูปอะไรก็แล้วแต่ในโทรศัพท์เราเนี่ยเข้าไปใน Cloud ส่วนตัวของเราได้เลยนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลกหรือว่าของที่ไหนก็ได้นะครับขอให้มีแค่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะเราสามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้หมดนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็น PC นะครับหรือว่าจะเป็น โทรศัพท์มือถือหรือว่าจะเป็น iPad อะไรขอให้มีอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าไปหยิบใช้ข้อมูลเราได้ตลอดเลยครับก็จะเป็นข้อดีมากๆนะครับเพราะว่าสมัยเนี้ย ก็ผมเชื่อว่า 95% นะครับทุกคนมีอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะครับผมนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อโทรศัพท์ที่ความจุเยอะๆแล้วเพราะว่าเก็บไว้ใน Cloud ของเราได้นะครับแล้วก็หยิบใช้ได้สะดวกแล้วที่สำคัญถ้าเราใช้เป็นแบบ mirror หรือว่าใช้โหมด RAID 1นะ มันก็จะสามารถมั่นใจได้ว่ามันมีความปลอดภัยที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าต่อให้ฮาร์ดดิสก์ลูกใดลูกหนึ่งเสียเนี่ยข้อมูลเราก็ยังไม่หายเนาะครับตอนนี้ผมแกะกล่องมาแล้วอันดับแรกที่ผมเห็นเลยนะครับก็จะเป็น คู่มือนะ แล้วข้างหลังเนี่ยครับมันจะมี key code อยู่มันจะมีใบนี้มันจะมี key code อยู่นะครับคือเครื่องนี้นะครับมันจะไม่มีสายที่เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อ setup นะเขาจะให้เราต่อกับสายแลนเข้า network นะครับแล้วเราก็ต้องใช้ key ข้างหลังตรงนี้นะผมปิดไว้ก่อนนะเอา key ข้างหลังเนี้ยเข้าไป login แล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น key ของเรานะครับในการใช้งานเนาะเพราะว่าเราต้องเอาไป login ในพวกแอปต่างๆหรือว่า device อื่นๆนะครับผมนะครับก็เขาจะให้ใบนี้มาอันนี้ห้ามหายนะครั้งแรกสำคัญมากนะครับผมนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะน่าจะเป็นพวกเอาไว้ดูหนังส่วนตัวนะเนี่ยเป็น cloud เหมือนดูหนังนะครับผมก็จะให้มารหัสมานะแล้วก็ใช้ได้นะครับผมนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็แกะมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับและอีกอย่างนึงนะผมลืมบอกไปนะครับ เจ้าตัวที่เป็นMy Cloud Home ธรรมดาเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีพัดลมนะเนี่ยครับเจ้าตัวนี้มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับช่องตรงนี้ถ้าเป็น2 bay ตรงนี้มันจะมีพัดลมนะถ้าเป็น1 bay นะครับเครื่องที่เป็นMy Cloud Home ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีพัดลมนะผมมองว่าถ้าเราเสียบยาวๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะระบายความร้อนไม่ทันนะอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมนะครับผมก็เนี่ยอันนี้ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจมันเพิ่มกว่ากันนิดนึงนะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มาเลยนะครับผมมีพัดลมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราแกะมาดูกันนะครับ อ่ะเนี่ยครับพัดลม เขาอยู่ตรงนี้นะครับดูดออกนะครับแล้วก็ลมเข้าน่าจะข้างล่างนี่เนาะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าข้างหลังมันไม่มีเลยนะมันมีแค่ USB 2 ช่องแล้วก็มีสายแลนแล้วก็มีสายไอตัวไฟเลี้ยงแค่นั้นเองนะครับแล้วตัวเครื่องมันก็ไม่มี แบบปลั๊กอะไรเลยไม่มีพอร์ตอะไรเลยนะเนี่ยโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟแสดงผลอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับผมนะครับนี่ก็คือเป็นตัวเครื่องเขานะประมาณคืบหนึ่งนะเนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่าครับถ้าเป็นไอตัวที่เป็นMy Cloud Home ธรรมดาเนี่ยมันจะครึ่งเดียวเองครับมันจะบางครึ่งเดียวเพราะว่ามันมีแค่1 bay นะมันฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวนะอันนี้มีฮาร์ดดิสก์2ลูกนะครับผม โอเคครับแล้วต่อมานะที่เราเห็นกันก็คือในส่วนของมันจะมีกล่องแบบนี้มานะข้างในน่าจะให้ผมเดาว่าน่าจะเป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงจริงๆครับนี่ก็เป็นอะแดปเตอร์ของเขานะครับแล้วก็จะมีหัวมาให้นะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยครับเขาใช้ไฟอยู่12 โวลต์นะครับ3 แอมป์นะก็ถือว่าเยอะแล้วก็หม้อแปลงเนี่ยแบบ คือแบบดูมาตรฐานมากเลย <laughs> นะครับเพราะว่าเขาต้องกันไฟกระชากอะไรด้วยนะครับแต่ผมอาจจะซื้อ UPS เพิ่มนะ ในกล่องก็จะมีสายแลนให้อีกเส้นหนึ่งนะครับนี่นะครับมีแค่นี้เองนะครับอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีสมุดให้เล่มหนึ่งเป็นเหมือนกับ information นะเนี่ยครับ โอเคครับและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูนะข้างบนหัวเนี่ยมันเปิดได้นะครับมันสามารถเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ได้นะสมมติเราซื้อมาเป็น4เทราไบต์ใช่ไหมใช้2เท2ลูกใช่ไหมเราไปเปลี่ยนเป็นลูกละ4เทก็ได้นะถ้าเอามาทำ RAID 0ก็จะได้8เทนะแต่ถ้าใครที่ต้องการความปลอดภัยเอามาทำ RAID 1เนี่ยมันก็จะได้4เทนะครับเปิดตรงนี้อันนี้ครับเวลาเปิดนะเวลาเปิดคือเปิดจากด้านนี้ขึ้นมานะครับแบบนี้เนาะนะครับงัดขึ้นมานะมันจะเป็นลูกยางนะครับผมนะครับข้างบนนี้มันจะเป็นลูกยางอยู่เวลาเปิดก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีฮาร์ดดิสก์อยู่2ลูกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฮาร์ดดิสก์ที่เขาให้มานะเป็นแบบไหนนะครับผมนะครับ ฮาร์ดดิสก์เป็นให้มาเป็น2เทราไบต์นะเป็น RAID นะครับ นี่นะครับ ให้มาเป็นฮาร์ดดิสก์ RAID 2เทราไบต์นะครับ2ลูกนะครับ เนี่ยครับ2เทราไบต์นะครับคือถ้าเป็น RAID เนี่ยเป็นตัวเวอร์ชัน RAID จะเป็นสำหรับ พวก NAS อย่างเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งว่าจะเหมือนกันไหมแต่ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ ไหนขอดูหน่อย เป็นสีแดงเหมือนกันครับเนี่ยครับเป็น NAS เหมือนกันนะครับเวลาเราซื้อฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนนะครับที่เราจะมาใช้กับระบบ NAS นะครับต้องเลือกเป็นสีแดงนะสำหรับ WD นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนี้ผมไม่รู้ว่าใช้เป็นสีอะไรนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เรา จะดึงอะไรออกนะครับต้องแนะนำให้ shutdown เครื่องก่อนหรือว่าปิดเครื่องไปก่อนนะครับแล้วค่อยดึงออกมานะครับผมนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ เวลาปิดก็แง้มแบบนี้นะแล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมขอ test โอเคนะครับเนี่ยครับมันจะสะดวกที่ว่าถ้าฮาร์ดดิสก์ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะเราก็สามารถเปลี่ยนแบบเดิมก็ได้นะแต่คือที่ผมแนะนำเนี่ยถ้ามันเสียจริงๆนะเราควรจะเปลี่ยนคู่นะครับเพราะว่า มันจะได้ความเร็วที่เท่ากันแล้วก็การส่งผ่านข้อมูลที่เท่ากันนะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราเอาของใหม่มาใส่กับของเก่าเนี่ยไอ้ของเก่าเนี่ยมันจะไปดึงนะครับสมมติว่าความเร็วของเก่ามาเท่านี้นะแล้วของใหม่มันเร็วกว่านะมันจะอิงที่ความเร็วของเก่านะครับเพราะเวลาการเขียนข้อมูลมันต้องเขียนพร้อมกันนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับโอเคก็เดี๋ยว เราจะเอาไปต่อแล้วมาลองใช้งานจริงกันดูนะครับวิธีการต่อก็ไม่ยากครับต่อแค่สายแลนนะอย่างที่ผมบอกแล้วก็ต่อสาย supply เข้าไปแค่นี้ก็จบเลยครับใช้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาไปต่อกันครับปลั๊กเนี่ยนะครับมันจะมีหัวให้เลือกหลายแบบมากนะครับเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นปลั๊กที่เหมาะกับของบ้านเรานะหรือว่าปลั๊กกับที่เราใช้นะครับผมนะครับ เนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะ เอาเป็นหัวแบบนี้ก็ได้ นะครับเป็นหัวแบนๆอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะเอาเป็นหัวที่เป็นหัวกลมแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นหัวที่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มันจะไม่มี ground นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกให้ดีนะครับเราก็ลองเสียบดูนะว่าเราจะเสียบแล้วอันไหนมันแน่นอันไหนมันหลวมนะเราก็เลือกเอานะครับแต่เดี๋ยวผมเลือกเป็นแบบนี้เนาะนะครับผมใช้เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะแน่นหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เลือกเป็นแบบนี้เนาะหรือว่าจะไปเปลี่ยนภายหลังก็ได้นะเดี๋ยวเราใช้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สายแลนนะเนี่ยเขาจะให้เป็นสายแลนอย่างนี้มาแล้วก็ไปเสียบที่ข้างหลังเครื่องนะตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปเสียบหลังเราเตอร์ช่องใดช่องหนึ่งนะครับผมนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการ setup ตามใบคู่มือที่เขา แจ้งไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์เว็บเข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวใส่รหัสข้างล่างที่เขาให้มานะครับผม ครับหลังจากที่เรา ล็อกอินตัวเครื่องเข้าไปนะทำการเข้าเว็บนะครับเนี่ยมันจะเขียนว่า mycloud.com/hello พอเข้าไปปุ๊บใส่รหัสโค้ดอันนี้เข้าไปนะ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ยเครื่องเขาจะทำการอัปเดตนะครับครั้งแรกที่เปิดเนี่ยตอนนี้เขากำลังอัปเดตอยู่เดี๋ยวอัปเดตเสร็จผมก็จะล็อกอินเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ชมกันนะครับเนี่ยตอนนี้restart เครื่องใหม่แล้วนะอัปเดตเสร็จแล้วนะครับมีเสียงพัดลมเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ครับหลังจากที่เครื่องผมเนี่ยทำการอัปเกรดเสร็จมันก็จะปิดเปิดเครื่องมาใหม่นะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องทำการปิดเปิดแอปขึ้นมาใหม่ทีนี้นะครับจะเจอเครื่อง Cloud เราแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับให้เรากด continue ต่อ set up ต่อได้เลยนะครับผมนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นพอกดมาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจครับเราก็กด agreement ไปเลยนะครับ ตกลงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วกดไปปกตินะครับ พอเราเด้งมาหน้า ต่อมาเรื่อยๆนะ มันจะขึ้นว่าให้เราเป็น auto update นะครับ ผมก็จะกดให้เป็น auto update photo นะ เวลาที่เราถ่ายรูปอะไรเนี่ย มันก็จะมาเก็บใน Cloud เรานะครับผมนะครับ ก็จะsee all update ไปให้หมดเลยนะครับผมนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามันอัปเดตอะไรครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมนี่นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปพร้อมกันที่ในส่วนของหน้าจอคอมแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องตอนนี้ตัวเครื่องผมเริ่ม backup แล้วนะครับเนี่ยรูปเริ่มเข้าไปในตัว Cloud ของผมแล้วนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะนี่มันเข้าของมันเองเลยนะครับผมนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานใน PC กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ขึ้นให้ดูด้วยนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมนะครับหน้าต่างด้านซ้ายมือนะครับที่เราเห็นนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเบราว์เซอร์นะครับของอะไรก็ได้นะจะเป็น Safari จะเป็นของMicrosoft อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกใช้เลยนะครับผมนะครับด้านขวานะครับหน้าต่างด้านขวาตรงนี้จะเป็น mirror จากโทรศัพท์ผมนะครับตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์นะครับก็อันดับแรกนะครับให้เราทำการโหลดแอปนะครับเข้าไปที่ Search นะตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า MyCloud นะครับ CLOUD นะครับ My Cloud Home นะอันแรกนะครับผมพอกดเข้ามาก็คือเป็นแอปตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการโหลดแอปตัวนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับผมนะครับจากนั้นนะครับก็เรากดเข้ามา Open ได้เลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนแรกนี่นะครับเขาจะยัง ไม่ได้ ลงทะเบียนนะเราก็ต้องทำการสมัครอีเมลแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมนะครับหลังจากที่ผม ต่อไปแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ผ่านมาประมาณ 3-4 วันแล้วผมก็ไปลองเล่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ชอบนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่ามันดีแล้วก็คิดว่ามันไม่สะดวกอ่ะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาแจกแจงให้ฟังในคลิปนี้นะคือมันใช้งานได้ดีอยู่นะแต่มันยังมีรายละเอียดบางอย่างเนี่ยที่ข้อควรระวังในการจะ Copy ไฟล์นะครับผมหรือว่าในการจะ Backup ไฟล์เนี่ยนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวแอปนะครับ ตอนนี้ในส่วนของโทรศัพท์เนี่ยพอหลังจากที่เราลงทะเบียนอัปเกรดเจ้าตัวMy Cloud ของเราไปเบื้องต้นแล้วนะครับผมนะครับพอเรากด sign in เข้ามานะ มันก็จะมาขึ้นที่จริง ๆ แล้วหน้าตรงนี้มันจะเป็นเปล่าๆแบบนี้เลยครับ มันจะเป็นหน้าเปล่าๆนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมาลงนะครับ แต่นี่คือผมลงข้อมูลของผมไว้แล้วก็ลงแยกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของหน้าแรกนะครับผมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ให้เรา search คำว่า My Cloud Home นะครับผม มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะ ไอคอนเดียวกันเลยนะครับ ให้สังเกตตัวที่มีโล่นะครับผมนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ Account นะที่เราทำการสมัครนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่มีนะ ก็ให้ไป create account ใส่อีเมลอะไรไปให้เรียบร้อย อันนี้ลงทะเบียนง่ายนะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เตรียมอีเมลมาลงทะเบียนปกตินะครับผมก็จะกด sign in เข้าไปนะครับผม ครับ หลังจากที่เรา sign in เข้ามานะครับ มันก็จะมาเจอที่ หน้า home ของตัวเว็บเบราว์เซอร์อันนี้นะ ตัวนี้นะครับจะเปรียบเสมือน เจ้าตัวที่เราเอาไว้Explorer File นะ ก็คือเอาไว้เก็บข้อมูล backup ต่างๆนะครับ เราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์อะไรจากตรงนี้ได้เลยเหมือนปกตินะครับผม หรือว่าจะเอาไฟล์อะไร add เข้าไปก็โยนเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างที่พร้อมใช้แล้วนะครับ หน้าต่างที่พร้อมใช้จะเป็นแบบนี้เนาะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนในโทรศัพท์แล้วนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับผมนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาพร้อมกันอยู่ที่หน้าที่พร้อมใช้งานตรงนี้แล้วนะครับผมนะครับ วิธีการใช้งานแบบก็โคตรง่ายนะครับ คือเราแค่กด add นะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะ add รูปนะ add เข้าไปปุ๊บตรงนี้นะครับ รูปมันก็จะมาเข้ามาอยู่ที่หน้าของหน้าแรกนะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คือผมส่งจากโทรศัพท์เข้าไปที่ Cloud นะ ก็คือตอนนี้รูปอันนี้มันอยู่ใน Cloud แล้วนะครับ รูปอันนี้คืออยู่ใน Cloud ของผมแล้วนะครับ ผมก็กด refresh ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทีหนึ่งจะเห็นได้ว่ารูปเนี่ย มันก็จะมาโผล่ที่ในหน้าจอคอมเรานะครับ ก็คือเป็นรูปเดียวกันอันนี้นะครับผมนะครับ วิธีใช้งานก็จะประมาณนี้ เอา Cloud เราเป็นสื่อกลางนะครับผม ครับ สมมุติว่าเราต้องการจะลบนะ เราก็กด delete ที่ตัว Cloud เราได้เลยนะนี่ครับ หลังจากที่เราลองทดลองย้ายไฟล์ย้ายอะไรไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันสะดวกนะ เราไม่ต้องเอา แฟลชไดรฟ์หรือว่าต่อสาย USB ใดๆนะ เพื่อที่จะทำการย้ายลงคอมแล้วก็ย้ายไปที่อื่นนะครับผมนะครับ ตัวโปรแกรมใน mobile หรือว่าใน iOS หรือว่าใน Android เนี่ยก็ไปลงในทุกๆ อุปกรณ์ที่เรามีนะ เราก็จะสามารถดึงไฟล์จากส่วนกลางที่อยู่บน Cloud เราได้นะครับผมนะครับ ทีนี้นะครับผมนะครับผมอยากแนะนำนิดนึงคือตอนแรกที่ผมกด Auto Backup อะครับ มันจะเอารูปของผมเนี่ยมารวมอยู่ในโฟลเดอร์เดียวเลยนะ ก็คือเวลาเรากดตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็ setting นะครับ ตรงนี้นะเนี่ย Auto Backup ตรงนี้ผม off ไว้อยู่นะครับ เพราะตอนแรกผม on แล้วนะครับครับ หลังจากที่ผมนะครับ ทำการลองใช้นะ แล้วก็ปล่อยให้มัน Auto Backup นะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือเขาจะเอารูปเราเนี่ยมารวมไว้ในโฟลเดอร์เดียวนะ ซึ่งรูปในโทรศัพท์ผมเนี่ยมีประมาณ 8,000 กว่ารูปได้นะ เยอะมากๆนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหารูปไม่เจอครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แยกอัลบั้มให้เราเหมือนในโทรศัพท์นะ เพราะในโทรศัพท์เนี่ยผมจะสร้างอัลบั้มแล้วก็ add รูปเข้าไปใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเราสำรองไฟล์ไฟล์เราไม่หายแน่นอนครับ แต่ปัญหาที่เราจะเจอก็คือเราจะไม่สามารถค้นหาไฟล์เราได้ง่ายๆนะ เราต้องมาหาไล่ทีละรูปซึ่งมันแบบวุ่นวายมากเลยนะครับ อันนี้คือผมแนะนำว่าคือผมไม่ชอบเลยนะ ถ้าเกิดกด auto backup แล้วรูปในเครื่องมันไม่เยอะมันก็โอเคไง แต่ถ้ารูปในเครื่องเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะไปรวมกระจุกอยู่ในโฟลเดอร์เดียวมันจะไม่แยกแบบนี้นะครับ อันเนี้ยที่เราเห็นแยกเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นมันแยกอันเนี้ยนะครับผมนะครับ มันจะสร้างโฟลเดอร์ได้นะเนี่ยครับ new folder นะผมทำการสร้างโฟลเดอร์ตรงนี้เองนะครับผมทีละอันนะ ทีนี้เวลาที่เราย้ายไฟล์นะครับผมก็เลยจะแนะนำว่าให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์มาขึ้นมาสักอันนึงนะเนี่ยอันนี้คืออย่างผมก็เขียนว่า mobile backup นะครับแล้วผมเข้าไปผมก็ไปแยกอัลบั้มนะครับว่าผมต้องการเอาอัลบั้มเนี้ยใส่รูปอะไรนะครับผมแล้วก็ทำการ new folder เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ทำการ add รูปนะเข้ามาในโฟลเดอร์นั้นๆนะครับผมนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธี backup ที่อาจจะเสียเวลานิดนึงนะแต่มันทำแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับการที่เราจะ move ข้อมูลเราขึ้นไปบน Cloud แล้วก็ สะดวกในการค้นหานะครับ เพราะว่าเราแยกโฟลเดอร์เราไว้แล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีก็คือว่าเราจะสามารถลบ รูปที่มันเป็นขยะจริง ๆ ที่เราเอ๊ะรูปนี้มันไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถลบตอนนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะช่วยให้ รูปที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับผมนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เจออีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เขา auto backup นะครับ สมมุติว่าในเครื่องเรามี 5,000 รูปอย่างเงี้ยเวลามัน auto backup มาเนี่ยมันจะมาไม่ครบนะ มันจะมีบางไฟล์ที่แบบถ้ามันใหญ่เกินมากๆเนี่ยมันจะย้ายไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าเป็นเฉพาะเครื่องผมเครื่องเดียวไม่รู้นะครับ อันนี้นะ ก็อยากให้พี่ๆที่ใช้อยู่เนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะว่าของพวกพี่ๆเป็นไหมนะ ถ้าสมมติว่าย้ายสัก300-400รูปมันจะหายไปสัก10รูปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้เลยนะว่ามันรูปไหน เพราะว่ารูปมันเยอะมากนะครับผมนะครับ อันนี้ก็แนะนำวิธีการที่เราจะ move ไฟล์นะ ถ้าใครขี้เกียจก็ให้มัน auto backup ไปก็ได้ครับ แล้วก็ไปหาทีหลังก็ได้ แต่ผมไม่นะ เพราะว่าของผมเนี่ยมันเยอะมากนะครับ นี่ขนาดรูปเนี่ยอันนี้คือจริงๆ ก็คืออัลบั้มที่อยู่ในโทรศัพท์ผมนะเนี่ยนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วในอัลบั้มก็จะมีรูปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการค้นหานะ ถ้าทำวิธีนี้นะครับผมนะครับ ต่อมานะ ถ้าเราต้องการจะให้รูปในอัลบั้มเนี่ยไป แสดงนะครับ อย่างเช่นถ้าผมกดเข้าไปในรูปในโทรศัพท์ผมนะ จะสังเกตได้ว่าอย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยนะครับ รูปมันจะเล็กเห็นไหมฮะสมมุติว่าผมอยากจะทำให้รูปเนี่ยมันจากเล็กๆอย่างแบบนี้นะครับ ดูหน้าต่างข้างขวานะ ที่เป็น iPhone อันนี้นะครับ จากเล็กๆ อันนี้ให้มันใหญ่ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะดูยากเนาะอยากทำให้มันเป็นอัลบั้มก็ง่ายนิดเดียวครับ กดตรง 3 จุดเล็กๆ ตรงนี้นะ แล้วก็กดselect นะครับ หลังจาก select ปุ๊บให้กด select all นะ แล้วก็กดข้างล่างเนาะปุ่มตรงข้างล่างนี้นะ ทำการ add to album นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ทำการ new album ไปเลยนะ พิมพ์ชื่อไปว่าอะไรก็ได้for part แล้วกัน พอเราเลือกชื่ออัลบั้มเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเลือกรูปหน้าปกนะเราอยากได้รูปหน้าปกแบบไหนเราก็เลือกเอาได้เลยนะสมมติผมจะเอารูปนี้นะครับ ผมก็กดปุ๊บนะครับแล้วผมก็กดอันนี้ครับเขาให้ใส่รายละเอียดนะผมใส่ไปหน่อยก็ได้ for พัดนกจิ๋วอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะพอเราย้อนกลับมานะจะเห็นว่ามันจะมีอัลบั้มเพิ่มมา1อันก็คืออัลบั้มนี้นะครับนี่ อัลบั้ม for พัดในนี้นะเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูปใหญ่แล้วนะมันก็จะดูง่ายนะครับนี่แล้วสามารถดูรูปดูอะไรได้หมดเลยนะนี่ครับ ก็ไวพอสมควรนะครับผมนะครับนี่นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับในการจะดูรูปนะครับผมไม่แนะนำให้ คือจริงๆเลยไม่แนะนำให้ auto backup มานะแล้วมา create อัลบั้มนะเพราะว่ารูปมันบางทีรูปคนไหนที่เยอะๆหาไม่เจอจริงๆนะครับ ให้เราแยกประเภทก่อนนะว่ารูปนี้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยมา add ที่หลังก็ได้นะ แล้วในอัลบั้มนี้ยังสามารถ แชร์ได้นะครับจะเห็นได้ว่ามันมีรูปคนและมีรูปบวกนะให้เราเอาอีเมลของคนที่เราอยากจะแชร์เนี่ยใส่เข้าไปนะแล้วคนคนนั้นจะได้ลิงก์อันหนึ่งเอาลิงก์ไปเปิดนะครับมันก็จะเข้ามาในไดรฟ์เราแต่ไม่สามารถลบรูปเราได้นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถ ดูรูปในอัลบั้มได้เลยนะครับในใช้ใน Cloud เดียวกันเลยก็สะดวกสบายมากๆนะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เหมือนผมนะครับที่ต้องมีคน เราอัดคลิปเสร็จอย่างเงี้ยแล้วเราส่งไปให้คนตัดต่อเนี่ยคนตัดต่อเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาแฟลชไดรฟ์ไปให้เขานะครับเราก็แค่ส่งลิงก์อัลบั้มเนี้ยที่เราทำคลิปนั้นๆเนี่ยหรือว่าทำงานนั้นๆเนี่ยส่งไปให้ปลายทางนะแล้วปลายทางเขาก็จะมาเปิดที่ Cloud เราเลยนะแล้วก็จะดาวน์โหลดออกไปได้เลยนะครับแต่เขาจะไม่สามารถมาลบมาแก้ไขอะไรใน Cloud เราได้นะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับในส่วนของวิธีการทำรูปใหญ่นะครับจะประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้เราแยกดีกว่านะอย่าไปรวมนะครับผมนะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆหรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะ add เข้าไปได้ด้วยนะเหมือนเป็น Explorer ธรรมดาเลยเป็นไดรฟ์ธรรมดาไดรฟ์หนึ่งเลยนะครับผมเนี่ยเอาเข้ามาได้หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะเข้ามาเนี่ย โฟลเดอร์แล้วก็สร้างแล้วก็สามารถ add เข้าไปได้เลยนะนี่ นะครับจะประมาณนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับก็คือในส่วนของ Network นะครับมันจะมีสำหรับไดรฟ์นะครับที่เราเอาทำการ map ไดรฟ์นะ map ไดรฟ์ก็คือเราสามารถที่จะทำไดรฟ์ขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องมาเข้าเว็บหน้าเว็บแบบนี้นะไม่ต้องมาเข้าเบราว์เซอร์แล้วก็มาทำการ โหลดข้อมูลผ่านตรงนี้นะครับผมนะครับซึ่งถ้าเรากดในตัวของ network ของเรานะครับถ้าเรา on อยู่ในระบบแลนเดียวกันเนี่ยมันจะขึ้น My Cloud ขึ้นมาอันนี้นะครับนี่นะครับแล้วมันจะมี Home Cloud อันนี้คือชื่อนี้ผมเป็นคนตั้งเองนะครับผมนะครับถ้าเกิดผมกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็คือไอ้ข้อมูลตรงนี้นะสังเกตเห็นไหมมันจะเหมือนกันเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ก็คือ5อัลบั้มนี้จะอยู่ตรงนี้นะมันก็คือข้อมูลอันเดียวกันนะครับผมนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราไป ดูรูป Dog for Pat นะมันก็จะมาอยู่ในนี้เห็นไหมนี่ก็คืออันนี้ก็คือผมเปิดจากไดรฟ์ในคอมพิวเตอร์นะไอ้ไดรฟ์อันนี้เราสามารถไปเซตได้นะว่าจะให้เป็นพิมพ์ว่าไดรฟ์ G ไดรฟ์ E ไดรฟ์ Z ก็ได้แล้วแต่เรานะแต่นี่คือผมพิมพ์ว่า Home Cloud นะครับผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ add เข้าไปให้มันอยู่บนโฟลเดอร์หลักของเราได้นะครับโดยการกด pin to quick access นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นได้ต่อเมื่อเราเข้าไปกดตั้งค่าใน setting นะครับผมนะครับใน setting ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ครับพอเรากดเข้าไปที่ setting เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรง management drive ครับ มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ครับ ไปกด on นะครับ ที่ local network access นะพอเรากด on ปุ๊บเนี่ย เขาจะให้เราตั้งชื่อเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่ของผมเนี่ยตั้งชื่อเป็น home cloud นะ พี่ๆเพื่อนๆ จะตั้งเป็น ได D ได G อะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับพอกดเข้าไปมันจะมีให้ตั้งชื่อแล้วก็ให้ใส่ password นะ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ password นี้ก็เอาไว้ใช้ในระบบที่เป็นวงแลนเดียวกันเท่านั้นนะครับ ถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วนะครับ จะไม่สามารถใช้ local drive ได้นะ local network access ได้นะครับผมนะครับ ก็ให้มา on ตรงนี้ก่อนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ทำการใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาหน้าเดิมแล้วนะครับ นี่เนาะนะครับ ก็ มาสรุปให้ฟังอีกนิดนึงนะครับว่า มันใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็วิธีการย้ายข้อมูลเนี่ย พูดถึงในระบบเครือข่ายเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใช้สายแลนหรือว่าใช้ Wi-Fi นะครับผมนะครับ ความเร็วที่ใช้ในการย้ายไฟล์เนี่ยก็เร็วค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมแต่ไม่เร็วเท่ากับเราต่อสายตรงนะ ก็เร็วแบบว่าเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับผมนะครับ ส่วนถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราใช้เป็น 5G ในการเข้ามาค้นข้อมูลในไดรฟ์ของเราเนี่ยนะครับหรือว่าทำการอัปโหลดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าช้านะครับไม่เร็วนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความเร็วของโทรศัพท์เราด้วยนะว่า 5G เรามันจะเร็วกี่เมกนะครับผมนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัว Cloud ของเราเนี่ยมันวิ่งเต็ม speed อยู่แล้ว เพราะว่าเขาต่อสายแลนไว้กับเราเตอร์นะครับผมนะครับก็นี่ครับจะประมาณนี้วิธีการใช้งานใช้ไม่ยากนะครับใช้ง่าย ๆเลยนะครับผมการตั้งค่าอะไรก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยข้อดีข้อเสียก็ตามที่บอกเลยครับผมนะครับ วิธีการ backup รูป backup ได้ดีนะครับ แต่ว่ามันเอาไปรวมกันในโฟลเดอร์เดียวนะอันนี้ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็ต้องมาขั้นแรกอันดับแรกเลยเนี่ย ผมก็ต้องมาสร้างโฟลเดอร์แล้วก็ต้องมาค่อยๆ add รูปเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ให้มันครบนะ แล้วก็ทำทีเดียวก็จบเลยนะครับ ต่อมาก็แค่ถ่ายรูปแล้วเวลาอัปเดตอะไรก็แยกเวลาไป backup ก็แยกโฟลเดอร์ลงแค่นั้นเองนะครับ ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ผมอันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะ ก็เลยเอามา test แล้วก็รีวิวให้ชมกันนะครับผมนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับพี่ๆที่แบบกำลังหา ข้อมูลวิธีการใช้งานหรือว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะใช้งานเป็นยังไงหน้าตาการใช้งานโปรแกรมเป็นยังไงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะแต่โปรแกรมเนี่ยคือแต่ก่อนมันจะมีเป็นแอปให้ลงนะ แต่ผมไม่แนะนำให้ไปลงแบบนั้นนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้าที่จะแอปเนี่ยมันจะปิดไปนะครับ มันมีการแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ work นะ ให้เราเข้าทางเบราว์เซอร์ดีกว่านะครับปลอดภัยสุดนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผมก็ฝากไว้สักคลิปหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ